ยอดขายกาแฟเป็นยังไงบ้างวะอีเถิก ไม่ work เลยว่ะไอ้พวย ช่วงเนี้ยไม่มีออเดอร์สั่งเข้ามาเลยอะ แล้วแบบเนี้ยเราจะหาเงินที่ไหนมาสร้างไอ้ปู่ปรสิตต่อวะ เอาแบบนี้ปะล่ะเราไปเดินเร่ขายนอกสถานที่กัน อืม ก็ดีนะ เผื่อจะได้มียอดขายเพิ่มขึ้นบ้าง เผลอๆแบรนด์ของเราอ่ะอาจจะดังไปถึงนอกโลกเลยก็เป็นได้ ไอ้นอกโลกของมึงเนี่ย มึงจะไปขายให้ไอ้มนุษย์ต่างดาวแดกหรือยังไงเฮ้ยไอ้เถิก แค่ในโลกเนี่ยก็จะไม่มีใครซื้อแดกอยู่แล้วหวังจะไปขายยันนอกโลกเลยนะมึง คนเรามันต้องหวังให้ไกลแล้วไปให้ถึงเว้ยไอ้พวย มึงก็ไปคนเดียวแล้วกันนะ ส่วนกูอ่ะจองตั๋วไปทัวร์ฮ่องกงแล้วโว้ย งั้นมึงก็รีบๆอาบน้ำแต่งตัวจะได้ออกไปขายกาแฟกันสักที กูก็รอจะขี้ต่อจากมึงนี่แหละไอ้พวย นี่มึงตื่นขึ้นมาเนี่ยเคยคิดจะเก็บที่นงที่นอนบ้างหรือเปล่าวะอีเถิก มึงดูซีกูด้วย กูน่ะระดับคุณนายนะโว้ย เดี๋ยวก็มีพวกขี้ข้ามาตามเก็บให้เองแหละ มึงนี่มันสกปรกชกมกสมคำล่ำลือจริงๆ กูคิดถูกแล้วที่ไม่นอนห้องเดียวกับมึงเนี่ย แหมทำเป็นพูดไป ไอตอนลูกไม่อยู่อ่ะมึงก็เข้ามานอนกับกูในห้องนี่แหละ จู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 อย่าพูดดังไปอีเถิกเดี๋ยว เอฟ ซี แม่ยกได้ยิน ได้ยินอะไรของมึงวะไอ้พวย ก็กูหลอก เอฟ ซี แม่ยกทั้งหลายอะว่ากูไม่ได้นอนกับมึงมาตั้งเจ็ดปีแล้ว เฮ้ยมึงนี่มันก็เลวตัวพ่อเหมือนกันนะเนี่ย ก็เลวพอๆกันแถมยังศีลเสมอกันอีกถึงได้อยู่กันได้ไง ว่าแต่จะออกไปขายกาแฟได้หรือยังมัวแต่มาเถียงกันอยู่นั่นแหละ ก็กูชอบหาเรื่องมึงชอบทะเลาะกับมึงถ้าวันไหนไม่ได้ทะเลาะกับมึงนะคืนนั้นกูนอนไม่หลับวะ ไอ้ผัวโรคจิตเอ้ย อีเถิกเดี๋ยวกูจะแวะที่ตลาดนะแล้วมึงอ่ะก็ลงไปเดินขายกาแฟดูซิว่าจะขายได้บ้างไหม อ้าวแล้วทำไมมึงไม่ลงมาเดินขายด้วยกันวะ ก็ต่างคนต่างขายสิวะจะไปเดินขายด้วยกันทำไมล่ะอีโง่เอ้ย ฮึมคำก็ด่าสองคำก็ด่านะมึง อ่ะผัวหยอกเล่น มึงเร่ขายตรงนี้ไปก่อนนะอีเถิกเดี๋ยวกูจะขับรถไปขายอีกที่หนึ่ง โอเค สวัสดีค่ะจะรับกาแฟของเราไปดื่มสักกล่องไหมคะ หูยป้า ป้าไม่ต้องมายกมือไหว้หนูหรอกค่ะหนูกลัวอายุสั้นนะ กาแฟของป้ายี่ห้ออะไรเหรอคะ อือหือเรียกกูซะแก่เลยนะมึง อ้าวอีนี่กูก็เรียกตามหนังหน้ามึงนั่นแหละ สรุปแล้วอ่ะมึงจะขายหรือไม่ขายฮะอีป้า อ๋อขายจ้าขายจ้า กาแฟของเรานะคะเป็นเกรดพรีเมียมคัดเมล็ดมาเป็นอย่างดีเลยค่ะ ขายในราคากล่องละสามร้อยยี่สิบบาทหนึ่งกล่องจะมีสิบซองเล็กนะคะ แล้วนี่มันเป็นกาแฟยี่ห้ออะไรเหรอคะ ยี่ห้อ ที พี ค่ะเป็นแบรนด์ของบริษัทเราเอง อ๋อไอ้แบรนด์เนี้ยน่ะเหรอที่ว่าขายเอารายได้ไปสร้างไอ้ปูนปั้นงูเขียวอ่ะ ป๊าดอีนี่เดี๋ยวแม่ตบหน้าหงายซะดีมั้ง ก็ขายของปากแบบมึงนี่ไงมันถึงไม่มีลูกค้ากูก็สมน้ำหน้ามึงแล้วล่ะ กูไม่ขายให้มึงละมึงอยากไปไหนมึงก็ไปเลยไป แล้วมึงคิดว่ากูจะซื้อกาแฟของมึงแดกเหรอฮะอีป้าอีหัวเถิก ไปไปไหนก็ไปเลยไป หืมหัวเสียแต่วันเลยกู อารมณ์เสียจริงๆ สวัสดีค่ะคุณพี่คุณพี่ต้องการรับกาแฟไปดื่มสักกล่องไหมคะ กาแฟยี่ห้ออะไรครับแล้วขายยังไงล่ะ กาแฟยี่ห้อ ที พี ค่ะขายในแบรนด์ของบริษัทเราเองขายในราคากล่องละสามร้อยยี่สิบบาทค่ะ ไหนคุณลองอธิบายสรรพคุณในตัวกาแฟของคุณเนี่ยให้ฟังหน่อยสิ กาแฟของเรานะคะถ้าได้ดื่มเข้าไปแล้วหนึ่งซองเนี่ยจะทำให้แข็งไปทั้งคืนเลยล่ะค่ะ โอ้เยี่ยมเลยครับกาแฟแบบนี้แหละที่ผมต้องการ ถ้าลูกค้าสนใจอ่ะจะรับไว้กี่กล่องดีล่ะคะ ผมว่าจะซื้อไปใส่ในตู้เย็นนะนะพอดีว่าตู้เย็นที่บ้านผมอ่ะมันเสียและแบบเนี้ยต้องใช้สักกี่กล่องดีล่ะถึงจะพอ แล้วจะเอาไปใส่ในตู้เย็นทำไมล่ะคะกาแฟเนี่ยเขามีไว้ดื่ม อ้าวก็คุณบอกว่ากาแฟของคุณน่ะสรรพคุณมันทำให้แข็งทั้งคืนไม่ใช่เหรอ ก็คุณบอกเองนี่นะว่าสรรพคุณมันทำให้แข็งผมก็เลยจะเอาไปแช่หมูแช่ผักให้มันแข็งมันจะได้ไม่เน่า นี่มึงกวนตรีนกูใช่ปะ ไม่ได้กวนตรีนมึงหรอกกูแค่ได้ยินชื่อแบรนด์น่ะกูก็ไม่ซื้อแดกแล้วกาแฟยี่ห้อเนี้ย ถ้าแดกไปอ่ะไม่รู้ว่าครี่จะแตกทั้งวันหรือเปล่าวะเด้ วันนี้มันวันอะไรวะเนี่ยทำไมต้องมาเจอแต่คนกวนตรีนแบบนี้ทั้งวันเลยวะ กูไปละ กาแฟเชี่ยอะไร แดกแล้วขี้ไหลทั้งคืน อารมณ์เสียจริงๆขายไม่ได้เลยสักกล่องกูกลับบ้านดีกว่า แล้วนี่ไอ้พวยไปไหนวะยังไม่ยอมมารับกูอีก เดี๋ยวพี่ขอตัวกลับก่อนนะน้องรูซี่นางเถิกมันโทรมาตามและ ค่ะพี่พังพวยอย่าลืมแวะมาหาน้องอีกนะคะ จ้าน้องรูซี่ถ้าพี่ว่างเมื่อไหร่อ่ะพี่จะรีบมาหาน้องรูซี่ทันทีเลยจ้า
คลิปนี้ก็ดูขำๆคลายเครียดกันไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ